นะนักเรียนคนต่อไป ดูสิ เล่าให้ฟังสิน้องฟ้าลูก
อาจารย์ถามว่าอะไรนะคะ
มันจะมีสองคำถามแล้วคำถามแรกก่อนนะ ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยนะตั้งแต่เกิดมาเนี่ยนะ จนมาอยู่กับปวทนี่แหละนะมาอยู่กับวิชารามเราอยู่กับปวทเนี่ย มันมีอะไรบ้างนะเอาสักอย่างสองอย่างก็พอนะที่เรา เคยว่าโหถ้าไม่ได้แล้วมันทุกข์มากอ่ะไม่ได้แล้วมันทุกข์อ่ะ อยากได้ไม่ได้แล้วมันทุกข์อ่ะแต่ตอนนี้มันเบาลงนะมันเบาลงหรือว่าหมดไปเบาลงก็ได้หมดไปก็ได้ที่พอไม่ได้เราก็ไม่ได้ทุกข์มากนะมันเบาลงอ่ะเอาสักอย่างสองอย่างก็ได้ เป็นการเขาเรียกว่าอันนี้วิชาอะไรรู้ไหมบุพเพนิวาสานุสติญาณ วิชาระลึกชาติตอนนี้ลุงหมอพาระลึกชาติชาตินี้แหละชาตินี้แหละอ้าวเอาเลยลูก
น่าจะเรื่องเนื้อสัตว์มั้งคะ ตอนที่ไปอยู่ภูผาตอนที่ไม่ได้กินก็ทุกข์อยู่ก็ ตอนนั้นก็ทุกข์มันอยากกิน
เอาใกล้ปากหน่อยลูกใกล้ปาก
มันก็อยากกินนะคะ
เนื้อสัตว์เนอะ ไปอยู่ภูผาใช่ไหมตอนนั้นระลึกชาติ
อืม
มันเป็นไงไม่ได้กินตอนนั้นทุกข์
ตอนนั้นก็ทุกข์ค่ะเพราะอยากกิน ถ้ามันไม่ได้กินแล้วมันจะดูไม่ค่อยมีชีวิตชีวาเท่าไหร่
เออ
ค่ะแต่
ตอนนี้เบาลงไหม
ตอนนี้ก็ล่าสุดกลับบ้านก็ กินก๋วยเตี๋ยวแต่ว่า เห็นลูกชิ้นหมูก็ไม่ได้กินนะคะไม่ได้กินมันก็ เฉยๆค่ะ ก็พยายามจะไม่กิน
ไม่เป็นไร
ค่ะ
จับอันเดียวก็ได้ลูกจับมือเดียวก็ได้ยังไงก็ได้ลูก
ค่ะ
มันก็เบาลงเนาะ
ค่ะ
ได้พิจารณาโทษของการกินไหมลูก
เออพิจารณาค่ะหนูกลัววิบาก
ดีดี อย่างนั้นแหละใช้ได้นะเราก็เริ่มมีปัญญาขึ้นแม้มันจะขาดไม่ขาดมันอาจจะไม่ได้ขาดเต็มร้อยแต่มันก็เบาใช่ไหมแค่เราเบาเราก็เปรียบเทียบได้มันเบาลงกว่าแต่เดิมแต่เดิมมันหนักใช่ไหมโอ้โหมันทุกข์มากอันนี้มันเบาลงนี่ก้าวหน้าแล้วอย่างนั้นน่ะพิจารณาวิบากอย่างนั้นน่ะดีละ มีอีกสักเรื่องไหม หรือจะเอาเรื่องเดียว
อืมคิดไม่ออกมันเยอะ
คิดไม่ออกคิดไม่ออกสองเรื่องเดียวก็พอไม่เป็นไร เดี๋ยวต่อทีนี้เอาปัจจุบันมันมี ทีนี้มันมีอะไรที่ปัจจุบันหรือใกล้ๆปัจจุบันนี่แหละนะที่เรารู้สึกว่า โอ้เราก็อยากได้นะแต่ไม่ได้แล้วมันก็ทุกข์อ่ะแล้วเราก็ ใช้ปัญญาหรือใช้การอดทนหรือใช้ปัญญาในการ ลดความทุกข์ลดความอยากลง ลดทุกข์จากอยากอ่ะเรามีอะไรบ้างเอาเรื่องเดียวลูกเอาเรื่องไหนก็ได้ มีบ้างไหม
ก็น่าจะเรื่องอยากกลับบ้านมาค่ะอาจารย์
ได้เรื่องไหนก็ได้ลูก
อาจารย์ถามว่าอะไรนะคะ
เรื่องไหนก็ได้ที่หนูต่อสู้อยู่กับกิเลสปัจจุบัน
ตอนนี้ก็
แต่ตอนนั้นก็เป็นปัจจุบันเหมือนกันที่หนูสู้เอาอีกเรื่องหนึ่งที่หนูสู้อยู่
ตอนนี้มันก็ลดลงอะค่ะอาจารย์ก็แบบทำทุกที่ให้เหมือนบ้านนะคะ
อยากกลับบ้านใช่ไหม อยากกลับบ้าน แล้ว หนูพิจารณายังไงแต่มันเบาลงใช่ไหมมันเบาลงหนูพิจารณายังไงลูก
มันก็ไม่เหมือน อยู่นี่มันก็เหมือนอยู่บ้านนะคะ
พิจารณาเนาะพิจารณา ประโยชน์ว่าเอ๊ะอยู่ตรงนี้มันก็เหมือนอยู่บ้านนะพยายามสอนตัวเอง อย่างนี้แหละเราก็ต้องใช้ปัญญาสอนตัวเองว่าอยู่บ้าน กับอยู่ที่นี่เอาอยู่ที่นี่ก็เหมือนอยู่บ้านอย่างเงี้ย ก็แปลว่าเราก็จะรู้ประโยชน์ว่าเอ๊ะอยู่ที่ไหนก็มีประโยชน์ได้ ใช่ไหม เพียงแต่ว่าตอนนั้นเราควรอยู่ตรงไหนใช่ไหม เหตุปัจจัยเราควรอยู่ตรงไหนเราก็อยู่ตรงนั้นเราฝึกที่จะให้เหตุผลกับมันอะแล้วมันยอมอะ ใช่ไหมอันเนี้ยฝึกให้เหตุผลกับมันแล้วมันยอม เราให้ปัญญากับมันว่าอ้าวอยู่นี่ก็เหมือนอยู่บ้าน แล้วมันเบาใช่ไหมมันก็เบามันก็ยอมอันนี้คือกิเลสมันยอม นี่แหละมันเบา พอมันเบาลงความทุกข์มันก็น้อยลงใช่ไหม อย่างนั้นอ่ะนี่คือการปฏิบัติอริยสัจสี่ ปฏิบัติให้มันเบาลงให้เหตุผลกับมันให้มันเบาลง มันจะ เบาแบบขาดหรือไม่ขาดก็ได้บางทีมันก็ไม่ได้ขาดแต่มันก็เบาลง แต่เบาลงก็ดีกว่าไม่เบาใช่ไหม เบาลงมันดีกว่านะมันเบาลงนะมันทุกข์น้อยลงมันดีกว่า เบาลงมันดีกว่าไม่เบาอย่างนี้เป็นต้นบางทีมันก็หายขาดไปเลยในบางคราวก็อ้าวขาดไปเลยก็ไม่ได้อยากกลับบ้านอะไร สงบดีสบายดีเราก็เห็นความสบายเปรียบเทียบกับตอนอยากใช่ไหมอยากกับไม่อยากเนี่ยมันต่างกันใช่ไหมอยากเนี่ยมันทุกข์ อยากได้ไม่ได้เนี่ยมันทุกข์ตอนนี้เราไม่ได้อยากได้เอ้าไม่ได้ก็ไม่ทุกข์นี่ไม่ทุกข์มันก็ดีกว่าใช่ไหมนี่เปรียบเทียบ เขาเรียกว่าฝึกอ่านเวทนาอ่านความรู้สึก ที่กำลังเรียนอยู่นี่ฝึกอ่านเวทนาอ่านความรู้สึกว่าความรู้สึกใดมันดีที่สุดต่อชีวิตเรา ระหว่างความรู้สึกทุกข์กับไม่ทุกข์ ทุกข์กับไม่ทุกข์หรือกับเฉยๆก็ได้มันมีความรู้สึกมันมีสามอย่างทุกข์ไม่ทุกข์เฉยๆ ก็ไม่มีปัญหาทุกข์กับไม่ทุกข์ นะกับเฉยๆ นะอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็จริงๆมันทุกข์กับสุขกันแหละมีทุกข์มีสุขมีเฉยๆต้นไหนก็ได้อย่างน้อยคนเรามีสุขกับเฉยๆมันก็ยังไม่ทุกข์ใช่ไหม มีสุขกับมีเฉยๆก็ยังดี ใช่ไหม แต่ทุกข์เนี่ยมันก็ไม่ดี ให้เราอ่านว่าชีวิตจริงๆมันมีแค่นี้แหละ ความรู้สึกนี่มีสุขเวทนาทุกขเวทนาใช่ไหมอทุกขมสุขเวทนามันก็มีสามเท่านี้แหละ ชีวิตอ่ะ มีสุขมีทุกข์ กับมีไม่ทุกข์เฉยๆแหละเอาอย่างน้อยก็อ่านอันนี้ให้มันออกก่อน ใช่ไหม เป็นไปแยกแบบกิเลสแบบพุทธะก็ค่อยว่ากันอีกทีอย่างน้อยอ่านอันนี้ให้มันได้แล้ว มันจะเป็นกิเลสเป็นพุทธะอะไรก็ช่างมันเถอะฉันไม่รู้แล้วแต่ฉันจะเอาทุกข์มันลงก่อนนะ <laughs> แต่จริงๆมันก็เป็นแบบกิเลสแต่กิเลสถ้าได้สมใจมันก็สุขไม่สมใจมันก็ทุกข์ใช่ไหม มันก็ทุกข์ ได้สมใจมันก็สุขแล้วก็เฉยๆแต่แบบพุทธะนี่จริงๆก็ต้องแยกได้นะแบบพุทธะเป็นไง อยากได้ไม่ได้นี่ก็ทุกข์เหมือนกันนะ ถ้าเราลดมันได้ล่ะ เราลดมันได้นะอยากได้ไม่ได้ลดทุกข์นี่เราลดมันได้ด้วยปัญญาพิจารณาโทษของกิเลสประโยชน์ของการไม่มีกิเลสเอามันลดลงได้มันลดทุกข์ลงไปมันเป็นสุขขึ้นมันเป็นสุขขึ้น นะพอเราเป็นสุขขึ้นนี่เรียกว่าโสมนัสเรียกว่าสุข เนี่ยสุขแบบลดกิเลสได้ มันลดลงไปความทุกข์มันลดลงมันสบายขึ้นมันทุกข์น้อยลงมันสุขขึ้นอันเนี้ยเรียกว่าสุข แล้วเสร็จแล้วเป็นไงจนมัน เฉยๆพอมันสุขถึงอย่างหนึ่งแล้วมันก็เฉยๆแล้ว ไม่ได้กลับบ้านก็เฉยๆอย่างเงี้ยไม่ได้กินอาหารก็เฉยๆ ก็ได้ก็อาศัยเรียกว่าอุเบกขา อันนี้ก็เฉยๆได้ นี่เราจะฝึกแบบนี้แหละฝึกอ่านแล้วให้รู้ว่าทำแบบนี้มันอยู่ขั้นตอนนี้ภาษาบาลีเป็นอย่างนี้ก็ได้ สภาวะนี้เราจะได้รู้จะได้ประเมินชีวิตเราว่ามันมีความก้าวหน้าหรือก้าวหลังวันนี้ชีวิตอยู่ไปวัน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 เอ้าแล้วมันไม่มีความเจริญอะไรเลยเหรอชีวิตเนี่ย ไม่ได้ปฏิบัติอริยสัจสี่อะไรเลยเหรอ มันก็ ซวยเท่านั้นเองใช่ไหมโง่เท่านั้นแหละใช่ไหมชีวิตก็โง่ตลอดกาลคือเป็นทุกข์ตลอดกาลเพิ่มทุกข์ตลอดกาล ชีวิตถ้าเราไม่ได้ลดทุกข์นี่มันก็เสียชาติเกิดใช่ไหมเสียเวลาชีวิตนะไม่ลดทุกข์อ่ะ เอาไหมทุกข์ไม่ลดมีแต่เพิ่มทุกข์เอาไหม จะเอาทำไมใช่ไหม วันๆเอาแต่เพิ่มทุกข์เพิ่มทุกข์มันจะไปมีประโยชน์อะไรใช่ไหมมันต้องลดสิลดลงลดลงลดได้เท่าไหร่ก็เอาใช่ไหมฝึก มันลดทุกเรื่องไม่ได้ก็ลดบางเรื่องก็เอา เนี่ยเราจะมีความก้าวหน้าอย่างนี้โรงเรียนของเราเนี่ยต้อง เนี่ยวิชารามเรา กองทัพธรรมเราก็ต้องอย่างนี้นะ ลบทั้งงานนอกงานในนะลบกับข้าศึกชั่วๆก็ต้องลบเหมือนกันนะแต่ชั่วที่สุดข้าศึกในตัวเรานี่แหละโคตรชั่วเลยนะ <laughs> อันนี้มันโคตรชั่วเลยนะ <laughs> ชั่วที่สุดในโลกเลยเพราะมันทำให้เราทุกข์ นะไอ้นั่นมันก็ยังเขาก็ทำให้เขาแหละทุกข์กับสังคมทุกข์ ก็ทุกข์ประมาณนึง แต่ตัวนี้มันทำให้เราทุกข์ตลอดเวลาเนี่ยใช่ไหมข้าศึกตัวนี้นี่ต้องชนะด้วยนะไม่ใช่โอ้ชนะข้าศึกนอกเสร็จแล้วแพ้ข้าศึกใน <laughs> ชีวิตไม่ได้พ้นทุกข์อะไรเลยมันจะมีประโยชน์อะไร ชีวิตพ้นทุกข์ไปทีละเรื่องลดไปน้อยไปลดลงไปลดลงไปเรื่องนั้นเรื่องนี้ลดทุกข์ไปเรื่อยลดทุกข์ไปเรื่อยก็ไม่ทุกข์โอ้ชีวิตก็ดีที่สุดแหละ เราเอาสาระอันนี้ไม่ให้มันเสียชาติเกิดไม่ให้เสียเวลาของชีวิต ก็ต้องขยันทำอย่างนี้แหละแล้วเราจะเจริญ อันนี้เป็นความเจริญของชีวิต อ่ะดีแล้วลูกภาคเป็นต่อไปสาธุ